ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นโซ่ตรวน ฝันเห็นโซ่ตรวนหรือถูกโซ่ตรวนผูกมัด ทำนายฝันได้ว่าจะได้รับเคราะห์ร้ายจากญาติมิตร หรือสหาย หรือเคราะห์ที่เกิดจากคนในบ้าน ในด้านของความรักนั้น คนรักไปไหนคุณไปด้วย แต่ไม่วายที่จะแอบเจ้าชู้ หว่านเสน่ห์ไปทั่ว มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวัน จนใครๆก็อิจฉา คุณรู้ตัวบ้างหรือไม่ คนมีคู่ ทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวง ในด้านของการงานและการเงินนั้น จะมีโอกาสเดินทางไปทำงานในต่างถิ่น หรือไปต่างประเทศ และจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เงินพิเศษจะมาจากการบริหารที่ถูกใจคนอื่น สินค้าที่เกิดจากไอเดียใหม่ๆ สำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัว จะมีกำไรงาม มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ เลขมงคลเด่นนำโชคสำหรับผู้ที่ฝันเห็นโซ่ตรวน ได้แก่ ศูนย์ และ เก้า เลขมงคลเด่นรอง ได้แก่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์แปดสี่ เลขเด็ดและคำทำนายฝัน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะคะ